หลายคนอาจจะบอกว่าการทำโคกหนองนา มันรวยช้า มันไม่ได้รายได้อะไรเยอะแยะ ผมคิดว่าการหารายได้ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่น เพียงแต่เราจะต้องมองให้ออกว่า ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากโคกหนองนา มันคืออะไร และเราจะต่อยอดไปสู่ขบวนการขายอย่างไร เรามีโคกหนองนา ผมว่าเราอุ่นใจในเรื่องของอาหาร รายได้ถึงแม้จะน้อยนิด แต่ถ้ามันมาตลอด ก็ยังดีกว่าการที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลย การทำโคกหนองนา ส่วนหนึ่งมันทำให้สุขภาพจิต ทำให้ร่างกายเราเนี่ย มันได้พักผ่อน ผมว่านี่ก็คือสิ่งที่เราได้ประโยชน์ทางอ้อม บางครั้งหลายๆคนไปทำอาชีพที่มันเคร่งเครียด อาจจะได้เงินเดือนเยอะแยะ มีรายได้สูง แต่มันมีความเสี่ยง มันมีความเครียด ผลสุดท้ายชีวิตก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บ การทำโคกหนองนา มันอยู่ที่เราจะมองเห็นไหม ถ้าเรามองเห็น เราค่อยๆเดิน ผมว่าเราจะยิ้มได้เสมอครับ เหมือนผมมาทำที่นี่ วันที่ผมเริ่มต้น ผมแทบจะมองไม่เห็นโอกาสเลย แต่วันนี้ต้นกล้วยผมเริ่มเขียวขจีขึ้นมา ปลาผมเริ่มเต็มบ่อละ เดี๋ยวผมก็สร้างที่พักตรงนี้ สร้างห้องน้ำไว้ มันก็เริ่มเติมเต็มในพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ถนนหนทางก็มีละ ไฟที่อยู่บนถนนก็มีละ มันก็เริ่มง่ายสำหรับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกทุกๆคนนะครับ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่นๆ ความยากง่ายมีเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะง่ายสำหรับการทำโคกหนองนาบางจุด แต่บางครั้งก็เป็นงานที่หินสำหรับเรา มันเหมือนกับทุกอาชีพครับ แต่สิ่งที่โคกหนองนาให้กับเราคืออะไร สิ่งที่ผมได้รับจากโคกหนองนาคือเรามีรอยยิ้ม เรามีความสุขกับการที่ได้เห็นธรรมชาติ เรามีความสุขกับการที่ได้นั่งอยู่บรรยากาศแบบนี้ที่รายล้อมไปด้วย ธรรมชาติ ความเขียวขจี ต้นข้าว สายลม แสงแดด เราเห็นพื้นน้ำ บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นในอาชีพที่เราทำทั่วไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บน ถนนขอบบ่อนะครับอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ บรรยากาศด้านหลังของผมเป็น กระชังปลานะครับเป็นบ่อน้ำ ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับ จากการที่ได้เห็นบรรยากาศ ดีๆแบบนี้นะครับ อนาคตเดี๋ยวผมจะมาสร้างเพิงหมาแหงนบริเวณตรงด้านหลังผมนี่นะครับตรงโอ่งที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆให้มันเป็นที่หลบแดดหลบฝน ไว้สำหรับนั่งพักนอนพัก แล้วก็วาง เครื่องมือ หรือจะใช้สำหรับเก็บหัวอาหารที่จะใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ อะไรที่มันดีมีประโยชน์เราก็ทำไป ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย ให้คำแนะนำ ช่วยเล่าให้ฟังถึงโคกหนองนาที่คุณหมอทำ มันมีจุดไหนที่ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้ คนไทยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับ ผมคิดว่าการทำโคกหนองนา สำหรับหลายๆคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ ก็อาจจะยังมองภาพของโคกหนองนาไม่ออก หลังจากที่ผมได้มาทำโคกหนองนานะครับ มันก็เจอทั้งปัญหาและอุปสรรค ปัญหาก็มีเยอะครับ แต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะ แก้ไขปัญหานั้น ถ้าปัญหานั้นไม่สามารถแก้ไขได้ เราก็คงไม่สามารถที่จะ ไปเสียเวลากับมันได้ ในโคกหนองนามีพื้นที่เยอะแยะ มันอยู่ที่เราว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร พื้นที่ทั้งหมดในโคกหนองนา เราคงไม่สามารถทำให้ทุกที่ ประสบความสำเร็จหรืออุดมสมบูรณ์หรือให้ผลผลิตตามที่เราวางแผนได้ เพราะเราอย่าลืมว่าพื้นดิน มันคือธรรมชาติ การทำโคกหนองนามันอาจจะช้านะครับ เพราะมันกว่าที่ พืชและสัตว์จะโต แต่มันก็เป็นเหมือนกับเราได้ รักษาชีวิตเราเราได้ดูแลสุขภาพเรา พร้อมๆไปกับการเติบโตของพืชและสัตว์ ช่วงแรกเราอาจจะต้อง ค่อยๆประคอง เราอาจจะ มองเห็นโอกาสแต่เราต้องค่อยๆทำค่อยๆใส่ทุนค่อยๆพัฒนาไป อย่าผีผามนะครับ หลายๆคนเวลาที่จะตัดสินใจทำโคกหนองนาหรือทำเกษตร ชอบเอาเรื่องของปริมาณเรื่องของจำนวนมาเป็นตัวตั้ง แล้วเมื่อลงทุนเยอะๆความคาดหวังกับผลสัมฤทธิ์มันต่างกัน มันก็อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดความท้อได้ แต่ถ้าวันนี้ เราค่อยๆเติมเต็ม จากหนึ่งเป็นสองจากจุดเล็กๆขยายเป็นวงกว้าง มันจะเริ่มทำให้เราเห็น ความสำเร็จและเราก็จะเริ่มมีรอยยิ้ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนไป มันมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการชีวิตเราให้ดี ผมแนะนำทุกคนอย่าเพิ่งทุ่มทุนลงไปเยอะ ค่อยๆใส่เข้าไป ค่อยๆมองดูการพัฒนาดูการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเราค่อยขยาย หลายคนอาจจะบอกว่าการทำโคกหนองนา มันรวยช้า มันไม่ได้รายได้อะไรเยอะแยะ ผมคิดว่าการหารายได้ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่น เพียงแต่เราจะต้องมองให้ออกว่า ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากโคกหนองนา มันคืออะไร และเราจะต่อยอดไปสู่ขบวนการขายอย่างไร เรามีโคกหนองนา ผมว่าเราอุ่นใจในเรื่องของอาหาร รายได้ถึงแม้จะน้อยนิด แต่ถ้ามันมาตลอด ก็ยังดีกว่าการที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลย การทำโคกหนองนา ส่วนหนึ่งมันทำให้สุขภาพจิต ทำให้ ร่างกายเราเนี่ย มันได้พักผ่อน ผมว่านี่ก็คือ สิ่งที่เราได้ประโยชน์ทางอ้อม บางครั้ง หลายๆคนไปทำอาชีพที่มันเคร่งเครียด อาจจะได้เงินเดือนเยอะแยะ มีรายได้สูง แต่มันมีความเสี่ยงมันมีความเครียด ผลสุดท้ายชีวิตก็ เกิดโรคภัยไข้เจ็บ การทำโคกหนองนา มันอยู่ที่เราจะมองเห็นไหม ถ้าเรามองเห็น เราค่อยๆเดิน ผมว่าเราจะยิ้มได้เสมอครับ เหมือนผมมาทำที่นี่ วันที่ผมเริ่มต้น ผมแทบจะมองไม่เห็นโอกาสเลย แต่วันนี้ต้นกล้วยผมเริ่มเขียวขจีขึ้นมา ปลาผมเริ่มเต็มบ่อละ เดี๋ยวผมก็สร้างที่พักตรงนี้ สร้างห้องน้ำไว้ มันก็เริ่มเติมเต็มในพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ถนนหนทางก็มีละ ไฟที่อยู่บนถนนก็มีละ มันก็เริ่มง่ายสำหรับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกทุกๆคนนะครับ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่นๆ ความยากง่ายมีเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะง่ายสำหรับการทำโคกหนองนาบางจุด แต่บางครั้งก็เป็นงานที่หินสำหรับเรา มันเหมือนกับทุกอาชีพครับ แต่สิ่งที่โคกหนองนาให้กับเราคืออะไร สิ่งที่ผมได้รับจากโคกหนองนาคือเรามีรอยยิ้ม เรามีความสุขกับการที่ได้เห็นธรรมชาติ เรามีความสุขกับการที่ได้นั่งอยู่บรรยากาศแบบนี้ที่รายล้อมไปด้วย ธรรมชาติ ความเขียวขจี ต้นข้าว สายลม แสงแดด เราเห็นพื้นน้ำบรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นในอาชีพที่เราทำทั่วไปนะครับ หลายๆคนอาจจะอยากมีบรรยากาศแบบนี้เหมือนที่ผมกำลังนั่งอยู่ แต่เขาก็ยังหาโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้ แต่สำหรับใครหลายๆคนที่มีทั้งทุนมีทั้งที่ดิน แต่กลับมองไม่เห็นก็น่าเสียดายโอกาสนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้ลองเอาไปทบทวนชีวิตเรา ได้ลองเอาไปเปรียบเทียบไปวิเคราะห์ว่าโคกหนองนา เราควรที่จะทำไหม เราควรที่จะให้โอกาสตัวเองหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บน ถนนขอบบ่อนะครับอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ บรรยากาศด้านหลังของผมเป็น กระชังปลานะครับเป็นบ่อน้ำ ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับ จากการที่ได้เห็นบรรยากาศ ดีๆแบบนี้นะครับ อนาคตเดี๋ยวผมจะมาสร้างเพิงหมาแหงนบริเวณตรงด้านหลังผมนี่นะครับตรงโอ่งที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆให้มันเป็นที่หลบแดดหลบฝน ไว้สำหรับนั่งพักนอนพัก แล้วก็วาง เครื่องมือ หรือจะใช้สำหรับเก็บหัวอาหารที่จะใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ อะไรที่มันดีมีประโยชน์เราก็ทำไป ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย ให้คำแนะนำ ช่วยเล่าให้ฟังถึงโคกหนองนาที่คุณหมอทำ มันมีจุดไหนที่ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้ คนไทยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับ ผมคิดว่าการทำโคกหนองนา สำหรับหลายๆคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ ก็อาจจะยังมองภาพของโคกหนองนาไม่ออก หลังจากที่ผมได้มาทำโคกหนองนานะครับ มันก็เจอทั้งปัญหาและอุปสรรค ปัญหาก็มีเยอะครับ แต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะ แก้ไขปัญหานั้น ถ้าปัญหานั้นไม่สามารถแก้ไขได้ เราก็คงไม่สามารถที่จะ ไปเสียเวลากับมันได้ ในโคกหนองนามีพื้นที่เยอะแยะ มันอยู่ที่เราว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร พื้นที่ทั้งหมดในโคกหนองนา เราคงไม่สามารถทำให้ทุกที่ ประสบความสำเร็จหรืออุดมสมบูรณ์ หรือให้ผลผลิตตามที่เราวางแผนได้ เพราะเราอย่าลืมว่าพื้นดิน มันคือธรรมชาติ การทำโคกหนองนามันอาจจะช้านะครับ เพราะมันกว่าที่ พืชและสัตว์จะโต แต่มันก็เป็นเหมือนกับเราได้ รักษาชีวิตเราเราได้ดูแลสุขภาพเรา พร้อมๆไปกับการเติบโตของพืชและสัตว์ ช่วงแรกเราอาจจะต้อง ค่อยๆประคอง เราอาจจะ มองเห็นโอกาสแต่เราต้องค่อยๆทำค่อยๆใส่ทุนค่อยๆพัฒนาไป อย่าผีผามนะครับ หลายๆคนเวลาที่จะตัดสินใจทำโคกหนองนาหรือทำเกษตร ชอบเอาเรื่องของปริมาณเรื่องของจำนวนมาเป็นตัวตั้ง แล้วเมื่อลงทุนเยอะๆ ความคาดหวังกับผลสัมฤทธิ์มันต่างกัน มันก็อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดความท้อได้ แต่ถ้าวันนี้เราค่อยๆเติมเต็ม จากหนึ่งเป็นสองจากจุดเล็กๆขยายเป็นวงกว้าง มันจะเริ่มทำให้เราเห็นความสำเร็จและเราก็จะเริ่มมีรอยยิ้ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนไป มันมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการชีวิตเราให้ดี ผมแนะนำทุกคนอย่าเพิ่งทุ่มทุนลงไปเยอะ ค่อยๆใส่เข้าไป ค่อยๆมองดูการพัฒนาดูการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราค่อยขยาย หลายคนอาจจะบอกว่าการทำโคกหนองนา มันรวยช้า มันไม่ได้รายได้อะไรเยอะแยะ ผมคิดว่าการหารายได้ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่น เพียงแต่เราจะต้องมองให้ออกว่า ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากโคกหนองนา มันคืออะไร และเราจะต่อยอดไปสู่ขบวนการขายอย่างไร เรามีโคกหนองนา ผมว่าเราอุ่นใจในเรื่องของอาหาร รายได้ถึงแม้จะน้อยนิด แต่ถ้ามันมาตลอด ก็ยังดีกว่าการที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลย การทำโคกหนองนา ส่วนหนึ่งมันทำให้สุขภาพจิต ทำให้ร่างกายเราเนี่ย มันได้พักผ่อน ผมว่านี่ก็คือสิ่งที่เราได้ประโยชน์ทางอ้อม บางครั้งหลายๆคนไปทำอาชีพที่มันเคร่งเครียด อาจจะได้เงินเดือนเยอะแยะ มีรายได้สูง แต่มันมีความเสี่ยง มันมีความเครียด ผลสุดท้ายชีวิตก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บ การทำโคกหนองนา มันอยู่ที่เราจะมองเห็นไหม ถ้าเรามองเห็น เราค่อยๆเดิน ผมว่าเราจะยิ้มได้เสมอครับ เหมือนผมมาทำที่นี่ วันที่ผมเริ่มต้น ผมแทบจะมองไม่เห็นโอกาสเลย แต่วันนี้ต้นกล้วยผมเริ่มเขียวขจีขึ้นมา ปลาผมเริ่มเต็มบ่อแล้ว เดี๋ยวผมก็สร้างที่พักตรงนี้ สร้างห้องน้ำไว้ มันก็เริ่มเติมเต็มในพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ถนนหนทางก็มีแล้ว ไฟที่อยู่บนถนนก็มีแหละ มันก็เริ่มง่ายสำหรับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะ บอกทุกๆคนนะครับ โคกหนองนาไม่ต่างกับอาชีพอื่นๆ ความยากง่ายมีเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะง่ายสำหรับการทำโคกหนองนาบางจุด แต่บางครั้งก็เป็นงานที่หินสำหรับเรา มันเหมือนกับทุกอาชีพครับ แต่สิ่งที่โคกหนองนาให้กับเราคืออะไร สิ่งที่ผมได้รับจากโคกหนองนาคือเรามีรอยยิ้ม เรามีความสุขกับการที่ได้เห็นธรรมชาติ เรามีความสุขกับการที่ได้นั่งอยู่บรรยากาศแบบนี้ที่รายล้อมไปด้วย ธรรมชาติ ความเขียวขจี ต้นข้าว สายลม แสงแดด เราเห็นพื้นน้ำ บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นในอาชีพที่เราทำทั่วไปนะครับ หลายๆคนอาจจะอยากมี บรรยากาศแบบนี้เหมือนที่ผมกำลังนั่งอยู่ แต่เขาก็ยังหาโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้ แต่สำหรับใครหลายๆคน ที่มีทั้งทุนมีทั้งที่ดิน แต่กลับมองไม่เห็นก็น่าเสียดายโอกาสนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้ลองเอาไปทบทวนชีวิตเรา ได้ลองเอาไป เปรียบเทียบไปวิเคราะห์ ว่าโคกหนองนา เราควรที่จะทำไหมเราควรที่จะให้โอกาสตัวเองหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ